สวัสดีนะครับ ผมเชฟไบรท์Dk เช่นเคยนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขือนะครับ ก็ห่างจากโคเปนเฮเกนประมาณเอ่อนั่งรถไฟก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือรถไฟนะ อันนี้คือบ้านเมืองครับ ก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ โชคดีมากเลย เชฟไบรท์ก็ได้มาเนี่ย ได้มาก็ขอถ่ายนิดนึงครับ มาเมืองนี้นะครับ จังหวัดขลือนะครับ นี่ก็คือบ้านเมืองครับ เพราะว่าอาดูนะสักสองสามนาทีก็ได้ครับ คนก็ตอนนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมีนานะครับ เริ่มเปิดแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือร้านโรงนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆ นี่ครับบ้านเมืองครับครับ อยากพาเที่ยวครับ อยากพาเที่ยวมามามาเที่ยวด้วยกันนะครับ อันนี้เชฟไบรท์Dk นะครับ ดีใจมากเลย เพราะ เจ พี เอส ก็ เชฟไบรท์ <laughs> ได้มาที่นี่สองครั้งแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้มาเป็นจริงเป็นจังนะครับ เลยจะกลับโคเปนเฮเกนก็มาถ่ายเอาเก็บไว้ให้หน่อย เผื่อเพื่อนๆมาจังหวัดขือก็จะได้เห็นนะครับ อันนี้ก็คือเป็น walking street เช่นกันนะครับ แต่ก็ยาวไปเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เชฟไบรท์ถ่ายย้อนแสง บ้านนี้สวยมากเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเนี่ยไป เห็นไหมครับ ครับผม โอเค เอาเดินดูอีกนิดนึงนะครับ อันนี้มันย้อนแสงนะครับ ผู้คนท่านนู้นก็เยอะนะครับ สถานีรถไฟก็เดินไปไม่ไกลนะครับผม อ่ะ ตามมาตามมา แต่มันย้อนแสงหน่อยนะครับ ไม่รู้ผู้คนยืนกันเต็มเลยครับ ตรงธงนะครับ อันนี้โบสถ์ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ต้องขอโทษนะครับ โอเค ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ